เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ พี่ Ban Lue คนเดิม วันนี้นะฮะจะมาพาทุกคนนะครับ ดู Chem Baron อันนี้สะสมมาทั้งหมด 500 แต้มนะครับ มีตา Chem Baron 1 อัน พอมีตา Chem Baron ปุ๊บทีนี้หวานเจี๊ยบเลยนะครับ เพราะว่าตา Chem Baron เนี่ยเราจะเอามาใส่ให้กับ ตัวบั๊กของยุคก็คือคอกมาวนั่นเอง แล้วก็ใส่ให้ ไอเทมของตลาดมืดนั่นก็คือ perfect อะไร ไม่ได้จำชื่อมานะ แต่ที่เป็นม่วงๆนะ แล้วก็มาพร้อมกับซิลโก้ที่มี perfect virus นั่นก็คือ ความสามารถของมันนั้นก็คือเวลาฆ่าปุ๊บจะเพิ่ม ตัวแท้งให้กับเรา แจ้งเตือนนี่ก็เด้งดีจังเลย บอกเลยว่าตอนนี้โหดจัดนะ เลือดมีอยู่ 17 แต่ว่า Chem Baron 500 แต้ม ของมันต้องโหดอยู่แล้วนั่นเอง พร้อมกับการ skip ซิมเมอร์มา ถึง เอาละครับ ตอนนี้ไม่รู้จะทำอะไรแล้ว เพราะว่าค่อนข้างจะโหด ไม่ค่อนข้างละเรียกไว้ว่าโหดเลยทีเดียวเชียว อ่ะ คอกเมา คอกเมา คอกเมาปั๊ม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 โอ้โห ดูดูดู ดูดูการปั๊มของ Chem Baron คอกเมาโอ้โห2 ดาวแล้วเนี่ย เพราะว่าหาไม่ได้นะ ได้2 ดาวเอาไปก่อน โคตรโหด บอกเลยว่าตึงเปี้ยนะ จังหวะนี้ครับ ตาออกมา มีตาเชม คอนคูเลอร์ ตอนนี้ดูบอร์ดก่อนว่าต้องการอะไร ไม่รู้เหมือนกันก็เลยหยิบหมัด ไปให้กับ เซวิก้านั่นเอง ตอนนี้ทีมอื่นก็ยังตอนนี้มีซิลโก้2 ดาว แล้วก็ โดมิเนเตอร์ แต่ว่าในความคิดของเรานั้นก็ยังถือว่าไม่ค่อยจะตึงนั่นเอง อ่ะ และ มีแฟลชลิฟเปอร์แต่ว่ายังไม่ได้เป็น perfect นะ 210 แต้มเราจะรับเลยไหม เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรเราก็เลยกดรับมา เพราะว่าเรา ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะ จริงๆมันจะมี perfect อีกใช่ไหม อันเนี้ย แต่ว่าเรา ไม่รู้มั้ง เราก็เลยใส่ให้กับซิลโก้ซะเลย อ้าว ไม่ใช่ซิลโก้นะ เซวิก้านั่นเอง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะที่ cash out 500 แต้มออกมานะ เพราะว่าก่อนหน้านี้จะแตกซะก่อน เตรียมตัวขึ้นเลเวล 9 แล้วดูทุกคนดูคอกเมา คอกเมา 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 คอกเมาตี ดูความมั่ว ดูความมั่วซั่วเรียบร้อยกลับบ้านเก่า บอกเลยมั่วจัด คู่แข่งของเรา ฟอร์มสวปเปอร์ แล้วก็ Enforcer 8 นะ แต่ยัง 7 อยู่ และมีเมลออกมา ขึ้นเลเวล 9 ลงเมล ค่อนข้างจะ end game แล้ว อยากเอาของใส่ให้เมลเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ว่าตอนนี้ หมุนตัว เล่นและออกลูกเล่นแล้วตอนนี้เพราะว่า ไม่รู้จะทำอะไร อ่ะ ยังไงต่อ ยังไงต่อ ตอนนี้ปล่อยออกลูกปล่อยเซอร์ ปล่อยเซอร์เซอร์กันเลยทีเดียวเชียว คือไม่ต้องดูอะตอนนี้แบบ วางเล่นได้เลยนะ ดู โอ้โห เมลซ้ำ เมลซ้ำ แล้วดูคอกเมา ตุ้ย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  โอ้โห กูจะบ้า ตุ้ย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  แล้วถ้าได้เป็นกุนซูนะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย คนละเรื่องเดียวกันเลยนะ แต่นี้ยังไม่มีไง เพราะว่า ไม่ได้ผลิตมา ไม่ได้ทำมา เพราะว่าทำของซิลโก้ไปอย่างเดียว ดู เอาละครับ มาถึงมังกรแล้วก็ตอนนี้ top 4 อย่างง่ายดายเลย ด้วยเลือด 17 แล้วก็ชนะต่อเนื่องถึง 8 ครั้ง เอายังไงไปกันต่อหรือพอซัมนี่ เชม 7 เลยนะ โคตรตึง ลัมเบิลไหม ยังไง หรือว่าจิง คือตอนนี้มันแบบ มันไม่รู้จะลงอะไร มันพับจอแล้วก็ออกไปทำอย่างอื่นน่ะ ก็ยังได้ แต่ว่า มันเหงาเกินไง ซิลโก้ 3 ไหม แนวโน้มมานะ ซิลโก้ 3 เพราะว่าคู่แข่งก็ กลับบ้านเก่าไปแล้ว อ่ะ ของออกมา ไม่มีนะ ไม่มีกุนซู ทีนี้เราเอาอะไรดี เราเอาหมัดไหม หมัดมาให้กับเมลได้แคสบ่อยๆ ไม่รู้จะเอาอะไร ออกลูกแบบไม่อยากเล่น อย่างนั้นไปซะแล้ว เอาเกาะไปเลยง่ายๆ เอาเกาะ ไปเลย แล้วใส่ให้ใคร มันชื่ออะไรวะนะจำชื่อไม่ได้อีก ตัวนี้โคตรดีนะแม่งแบบแม่งเพิ่งมารู้ว่ามันบัฟความเร็วเอ้าแล้วโดนเตะ เอ้าหายไปเลย โอ้โหโอ้โหคิโมชิคิโมชิ คนละมือแถวบ้านเรียกคนละมือ ตอนนี้แบบ มันชิวอ่ะมันชิวตอนนี้อยากจะแบบไปให้สุดก็ต้องเป็นตัวแบบ3 ดาวอ่ะ4 บาท 3 ดาวหรือ5 บาท 3 ดาว รับเลยไหมรับไปเรื่อยเรื่อยเปื่อยแล้วเพราะว่า นะปล่อยไว้ก่อน
Is its people.
แม่ เมื่อกี้นี่ถ้ายังไม่กดรับนี่ประมาณ500แต้มเอ้ยไม่ใช่300 300น่าจะได้นะตอนเนี้ย พอดีไปกดรับซีซัวมัวซัวตัวเหล่งไง ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรอะ เมลดีกว่าเมลดีกว่าเยอะสวย แล้วดูคอกเมาเดี๋ยวดูคอกเมา ยังไงมีวาวิกใส่ของมาแล้วสตันหมู่ เปิดโหมดบ้าคลั่งโหมดบ้าคลั่งงำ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 ยังไงล่ะงำหมองำหมอ งำหมอโอ้โห ตายแล้ววายตายแล้วครับ โอ้โหกูก็ดีดเกิน เอา ทวิต สับเป็นพีบีเลย เจาะก่อไหม ก็มันไม่รู้จะลงอะไรอ่ะเอา5 บาทคือตอนนี้ซื้อไปเถอะอ่ะไป10เลยไหม10เลยไหม ซื้อไปเถอะซื้ออะไรก็ได้ซื้อไปเถอะจริงๆควรจะตัดตัวนะถ้าสเต็ปที่ดีควรจะตัดตัวว่าเขาจะเล่นอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้แบบ ออกลูกชิวไง เล่นไปเรื่อยๆนะไปอย่างนั้นซะแล้ว แล้วยังไง แล้วยังไง งงกันไปไก่ตาแตก ไม่หยิบไม่อะไรไม่ซื้ออ่ะ ให้มันคาไว้งั้นแหละแบบว่าของแท้เงี้ยว่าโดนจนได้อ่ะยังไงครับ จังหวะนี้แต่เอาเมลมาแล้วไงเอาเมลมาแบบกันแล้ว ดูโดนเตะโดนเตะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูโอ้โหไอ้นี่ตอดไอ้เพอร์เฟกต์ไวรัส ไม่ใช่เพอร์เฟกต์อะไรสักอย่างอะตอดไอ้เพอร์เฟกต์ไวรัสก็โอ้โห หลับปุ๋ย นอนแซบอะนอนแบบเยิ้มอะ นะ อ่ะยังไง ยังมีอีกคนหนึ่งชนะมาเราไอ้นี่ เราส่ง The Man in Sky กลับบ้านเก่าไปแล้ว จังหวะนี้ตะหลิวไหมอ่ะ เอาแม่งเลยตะหลิวอ่ะ ตะหลิวแม่งซะเลย ใส่อะไร ใส่อะไรครับใส่อะไรครับไม่รู้เอามาก่อนเอามาอย่างนั้นแหละ ตอนนี้ต้องส่องบอร์ด ควรจะส่องบอร์ดก่อนว่าเขาเนี่ย อ่ะ10เลยอ่ะ10แล้ว หมุนโล โล โลตีโอ้โหเซวิก้า2เอา3เลยไหม3เลยไหมซิลโก้มาซิลโก้2เอาเซวิก้า3ว่ะแต่ตังค์หมดแล้วนะยังไง เอา ว่าลั่นละเฮ้ยมีทรงว่ะ มีทรงว่ะ เซวิก้า2ตัว ต่อยกันมั่วเลยเนี่ยเดี๋ยวดูนะต่อยมั่วตัวเหลงเลย หมุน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 ตัวหนึ่งก็หมุนอีกตัวนึงก็หมุนโอ้โหหมุนหมุน แล้วไปทุบมาเป็นกระทะ คือมันทิวแล้วไงแตกเลยไหมปึ้ง เหลือ1เหลือ2และกดยอมไปเลย ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับวันนี้คอนเทนต์ในวันนี้ก็คือ Chem Baron 500 แต้มอาจจะไม่สุดแต่ก็มาหยุดกูได้ขอบคุณครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ